สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ดู YouTube อยู่ก็ดีนะครับ TikTok ก็ดีนะครับ Facebook ก็ดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอนะครับ Smart Watch นะครับ Apple Watch ครับ Apple Watch เอส อี นะครับ เอส อี นะครับ เอส อี ครับ เอส อี พร้อมใช้เลยนะครับ เอส อี สภาพสวยนะครับ เนี่ยครับพร้อมใช้นะครับ เริ่มต้นใช้งานจับคู่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แพงไปครับ แพงไปครับ ไม่ขายครับ ไม่ขายครับ ขายเท่าไหร่ดีเอก ไม่ขายดีกว่าพันห้าไม่ขาย
โอเคโอเค
ขายก็ได้พันห้านะครับพันห้านะครับ ผมว่ามันแพงไปนะพันห้าเนี่ย
<laughs>
แพงไปไหมพี่ แพงเนาะ
แพงแพงครับ
ซีรีส์สามครับซีรีส์สามครับ ติดรหัสติดรหัสซีรีส์สามติดรหัสแปดร้อยไปแปดร้อยไป จอสวยจอสวยไป ชีวิต มีแต่ของแพงๆหาของถูกๆบ้างดิซิลินซิลิน ของใหม่เลย
เซรีนนี่ถูกเหรอพี่
สองหมื่นไม่ขายครับ ขายสี่พันห้า
อ่า โอ้โห
สี่พันห้าพอไหม ไม่เอา
อืม
เอาเท่าไหร่ดี
<laughs>
แล้วแต่ครับ แล้วแต่สนใจมาที่ร้านได้นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ มั่วมาก็มั่วไปนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ สวัสดีครับขายของแท้นะครับ อันนี้ตากล้องผมกำลังดำเนินการถ่ายอยู่พอแล้วคลิปยาวเกินไปแล้วครับ